สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้เวลาของรายการคุยกับหมออัจจิมากันแล้วนะคะ ทุกๆ1สัปดาห์เราจะมีนัดในการอัปเดตเรื่องราวดีๆในการดูแลสุขภาพกันเหมือนเดิมเลย และใครก็ตามถ้าเกิดว่าตื่นมาชมหน้าจอตอนเช้าๆแบบนี้นะคะคุณหมอแสดงว่าเป็นคนที่รักสุขภาพมาก
ค่ะ จริง
นอนเร็วตื่นเช้าทานอาหารดีมีประโยชน์ออกกำลังกายก็จะแข็งแรงแล้วก็อยู่กับรายการเราเป็นนานๆด้วย
จริงๆค่ะ นอกจากสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงแล้ว นอกจากจะสวยหล่อดูอ่อนกว่าวัยแล้ว
ค่ะ
สมองก็ยังดีด้วย
อ๋อ
อืม
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของสมองเหรอคะ
ใช่แล้ว
โอ้โห
อาทิตย์นี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของสมองแก่ก่อนวัย
ค่ะ
แล้วเราจะชะลอความแก่ของสมองได้ยังไง
สมองแก่ก่อนวัยมีด้วยเหรอคะ
ทะลุทะลวงใช่ ก็มีนะประมาณนั้น
เดี๋ยวเรามาสำรวจตัวเองกันดีกว่าค่ะ ว่าเราเนี่ยสมองแก่ก่อนวัยหรือเปล่า และที่สำคัญมันกู้กลับมาได้ไหม หรือมันจะมีเทคนิคอะไรที่ช่วยชะลอบ้าง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ต้องติดตามรายการวันนี้ให้ดีเลยอย่า
ค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงหมอชวนคุยสัปดาห์นี้ คุณหมอจะชวนพวกเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอสมองแก่
ค่ะ
ไม่อยากสมองแก่ก่อนวัยต้องดูรายการวันนี้ห้ามลุกหนีไปไหนเลยนะคะคุณขางั้นเดี๋ยววันนี้เราจะได้มีทำการ
โอเค
checklist กันว่าสมองเราแก่หรือยัง
ใช่
รวมถึงเคล็ดลับในการดูแลไม่ให้มันแก่ก่อนวัยด้วย อันดับแรกเลยค่ะ เราต้องมาดูกันก่อนว่าสมองแก่ที่ว่ามันหมายถึงอะไรคะคุณหมอคะ
คำว่าสมองแก่ในที่นี้หมายถึงภาวะสมองแก่ก่อนวัยอันควร คือคนเราเนี่ยหมอว่ามันเลี่ยงไม่ได้หรอก
ค่ะ
ที่สมองมันจะต้องเสื่อมไปตามวัย หลอดเลือดก็เสื่อม อวัยวะต่างๆก็เสื่อม เซลล์สมองก็เสื่อม ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ
แต่อย่าให้มันก่อนวัย
ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ช่วงนี้ต้องมา checklist กันหน่อยแล้วว่าอะไรบ้างที่เป็นสัญญาณเตือนว่าเราอาจจะสมองเสื่อมก่อนวัยอันควรนะคะ
วันนี้วันอะไรกันแน่
วันนี้วันพฤหัสบดีแต่นึกนานนึกนานถามปุ๊บต้องตอบปั๊บใช่ไหมคะ
โอเค โอเคถ้านึกแล้วยังนึกออก โอเค
ค่ะ คือนึกอะไรออกยากอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก บางทีอีกวันหนึ่งกว่าจะนึกออก
ส่วนใหญ่นั้นจะลืมเช่นเเราต้องจ่ายหนี้วันไหนนะเนี่ยลืมนึกไม่เคยออกด้วยเหรอคะ
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ถ้าเราลืม
ค่ะ
ในสิ่งที่เราจะต้องทำเป็นประจำ
โอน
ทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน
ค่ะ อันนี้น่ากลัว
แสดงว่า
นึกอะไรไม่ออกหรือว่าลืมในสิ่งที่เราทำเป็นประจำแล้วมีอะไรอีกคะ
ค่ะ ใช่ใช่แล้วอาจจะมีภาวะที่เราลืมของบางสิ่งบางอย่าง
หรือที่นั่นเห็นเยอะมากคือแว่นกับโทรศัพท์คุณหมอ
ใช่ใช่ใช่
แว่นอยู่บนหัวแต่คนนึกไม่ออกมาไว้ไหน
โอ้โหอันนี้หมอประจำเลย
โทรศัพท์อยู่ในมือแต่ควานหาโทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหนอ๋อหรือว่าเอาของไว้ที่ไหน
ใช่
ก็เป็นสัญญาณสมองเสื่อม
<laughs> ก็เป็นสัญญาณ
อ
ใช่ใช่หรือบางทีเราไม่สามารถที่จะเรียงลำดับสิ่งที่เราเคยทำเป็นประจำ
ื ม ค่ะ อ๋อจัดลำดับไม่ได
จัด้ลำดับไม่ได้ใช่
ค่ะ
หรือว่าบางทีเราอาจจะตัดสินใจอะไร
อืม
ผิดพลาด
อ
ซึ่งจืริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่เรา
ม
ควรจะทำได้แล้วก็เราอาจจะเสียความสามารถตรงนั้นไป
ค่ะอ๋อ
ไอ้พวกนี้ก็เป็นสัญญาณอันหนึ่งที่อาจจะบ่งบอกว่าเอ้ยคุณเริ่มมีปัญหาแก่ก่อนวัยหรือเปล่าสมองคุณไปเร็วกว่า
อื ม ที่มันควรจะเป็น
ที่มันควรจะเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมตายแล้วแบบนี้ต้องถามแล้วล่ะค่ะว่าแล้วสาเหตุอะไรที่มันทำให้สมองเราเสื่อมก่อนวัยอันควรบ้างอะคะ
จริงๆแล้วสาเหตุมีหลายอย่าง
ค่ะ
คือไม่ได้หมายความว่าภาวะดังกล่าวที่เราพูดถึงเนี่ยจะทำให้เรากลายเป็นอัลไซเมอร์
ค่ะ
นะคะจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่ทำให้สมองแก่ก่อนวัยมันมีหลายอย่างอาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าก็ได้
อืม
แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นภาวะซึมเศร้าแบบไม่รู้ตัว
จริง
อาการอย่างบางที ไม่อยากพูดกับใคร
ค่ะ
อยากอยู่คนเดียวคือบางทีคนที่มีอาการซึมเศร้าจะ มีความสุขกับการใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นบางทีใช้จ่ายโดยที่ไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภาวะซึมเศร้าอาจจะมาพร้อมๆกับภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตซึ่งถือว่าเป็นเปลี่ยนแปลงที่เป็นเมเจอร์ของเขา
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นอาจจะ แบบที่เคยมีคนล้อมหน้าล้อมหลัง
อืม
เกษียณอายุไปแล้วก็หายไปหมดเลยก็เป็นไปได้หรือ
ค่ะ
หย่าร้าง
อืม
โอ้อยู่กันมาแบบ 20-30 ปี อยู่ๆก็อยู่คนเดียวใช่หรือ
เลิกกัน อืม
เสียคนที่เรารัก
ค่ะ
หรือถูก lay off จากงานที่ตัวเองทำที่งานที่ตัวเองรักอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นคือการสูญเสียก็จะเป็นตัวกระตุ้นหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า แล้วก็เป็นสาเหตุอันหนึ่งที่ทำให้เกิด สัญญาณ ต่างๆได้ทางสมองนะคะ
ค่ะ
การขาดวิตามินเนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่พอเราอายุมากขึ้นระบบการย่อยอาหารไม่ดีดูดซึมอาหารไม่ดีก็ทำให้ขาดสารอาหาร ถ้าขาดวิตามิน B นะโดยเฉพาะวิตามิน B12 ซึ่งเป็นวิตามินที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลระบบประสาทนอกจากนี้ยังมีเรื่องของฮอร์โมนอีกในกลุ่มคนไข้ที่มีปัญหาไทรอยด์ฮอร์โมน ก็อาจจะส่งผลถึงภาวะการทำงานของเซลล์ร่างกาย นะส่งผลถึงการทำงานของเซลล์สมองได้เหมือนกันนอกจากนี้ยังมีอะไรอีกบ้างกลุ่มคนไข้ที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำถ้าสมมติว่าดื่มแอลกอฮอล์เยอะๆวันนี้ก็ได้รับแอลกอฮอล์มากเกินไปก็เป็นโทษต่อเซลล์สมองไม่ดีและเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะความจำเสื่อม
อื ม
นอกจากนี้อะไรอีกที่เซลล์สมองต้องการ เราต้องการน้ำในการทำงานของเซลล์ทุกเซลล์
ค่ะ ค่ะ
เซลล์สมองก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเรา
ขาดน้ำ
อยู่ในภาวะขาดน้ำ
อืม
เซลล์สมองทำงานไม่ดีนอกจากนี้แล้วก็ยังพบว่าการรับประทานยาบางอย่างเราอาจจะมีผลข้างเคียงของยาที่เรารับประทาน
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความจำ
อืม ค่ะ
ได้เหมือนกัน
นั่นก็เป็นหลายๆสาเหตุที่ทำให้สมองเราเสื่อมหรือว่าแก่ก่อนวัย
ก่อนวัย
ไอ้ที่เราพูดถึงคำว่าสมองแก่ก่อนวัยเนี่ยมันอันเดียวกับอัลไซเมอร์ไหมคะคุณหมอ
อัลไซเมอร์เนี่ยอาการมันจะมาไม่เหมือนกันเนี่ยอาการมันจะเยอะกว่า มันทำให้เราไม่สามารถที่จะทำกิจวัตรประจำวันได้
อ๋อ
ยกตัวอย่างใส่เสื้อผ้าติดกระดุมไม่เป็นใส่รองเท้าไม่ได้แปรงฟันไม่เป็นอาจจะ
คะ อืมอืม
เดินออกไปนอกบ้านแล้วหาทางกลับบ้านไม่ถูก
อืม
สตาร์ทรถแล้วขับรถไม่เป็น
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น หรือ งงสับสนเวลาสถานที่ อันนี้อยู่ที่ไหนอันนี้ทำอะไร
อืม
ไม่สามารถที่จะเข้าใจภาพไม่สามารถที่เข้าใจสิ่งที่เขียนการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิต
ค่ะ
มันสูญเสียความสามารถตรงนี้ไปหมดเลย
อืม
เคยเป็นคนอารมณ์เย็นก็อาจจะเป็นคนที่กลายเป็นคนที่มีอารมณ์ก้าวร้าว
อืม
อารมณ์นะคะพฤติกรรมลักษณะนิสัย
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
โอ้โฮฟังแล้วมิน่าคุณหมอถึงบอกว่าอัลไซเมอร์มันหนักหนากว่าอะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ค่ะดูรายการเราแล้วก็จะได้ดูแลสมองของเราไม่ให้แก่ก่อนวัยแล้วก็ไม่ให้เสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้พักสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันว่าเคล็ดลับหรือว่าเทคนิคอะไรที่จะช่วย
ใช่ ค่ะ
รักษาสมองของเราเอาไว้ไม่ให้มันแก่ก่อนวัยอันควรนะคะแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ หมอชวนคุยช่วงที่2สนับสนุนโดยออติซินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่าง ช่วงที่2ของหมอชวนคุยของเราค่ะสนับสนุนโดยออติซินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดูแลรูปร่า
ดูแลรูปร่าง
ง
รูปร่างดีสมองต้องดีด้วยคุณแนน
ต้องดีครบทุกด้านใช่ไหมคะอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะเราก็ต้องเอาสิ่งดีๆจากภายนอกเพื่อไปดูแลสมองที่อยู่ภายในของเรากันบ้างดีกว่า
ใช่ใช่ จริงถ้าไม่อยากแก่ต้องรู้จักดูแลแนน
นี่ไงขอเคล็ดลับเลยค่ะคุณหมอคะเราพอจะมีเคล็ดลับอะไรที่ช่วยชะลอสมองไม่ให้แก่ก่อนวัยอันควรได้บ้างไหมคะ
เคล็ดลับอันแรกเลยคุณแนนสมองเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนกล้ามเนื้อของร่างกาย
ค่ะ
เหมือนส่วนอื่นๆของร่างกายถ้าไม่ใช้
ก็เสื่อม
มันก็เสื่อม
อ
เพราะฉะนั้นืถ้าไม่อยากให้สมองเสื่อม
ม
ทิปอันแรกเลย
ต้อง
คุณต้องเอ็กซ์ไซส์สมอง
Exercise สมอง
ถ้าหน้าไม่อยากแก่ก็ต้องเอ็กซ์ไซส์
อืม
กล้ามเนื้อ
อ่า
ถ้าไม่อยากอ้วนก็ต้อง exercise กล้ามเนื้อเหมือนกันสมองถ้าคุณไม่อยากแก่ถ้าต้องการให้สมองทำงานดีคุณก็ต้องรู้จัก
ค่ะ อืม
exercise
ออกกำลังกายสมองด้วยวิธีอะไรได้บ้างคะ
หัดทำอะไรใหม่
อ๋ออันนี้ก็ใช่เหรอคะ
ๆคุณนาเล่นกีตาร์เป็นปะ
เคยซื้ออูคูเลเล่มาตอนนี้อยากย้ายเกาะแล้ว <laughs> มันเล่นไม่ได้อะมัน
ต้องทำอะไรที่เราไม่เคยทำ
ไม่เคยทำอ่า
อะไรใหม่ๆอย่างเช่น
ค่ะ
หัดเล่นกีตาร์
ค่ะ
หัดเล่นเปียโนไม่เคยตีกอล์ฟหัดตีกอล์ฟอีกอันหนึ่งที่ทำได้ดีนะคุณแนนคือ เต้นรำคือเต้นรำมันฝึกหลายอย่างนะ
ค่ะ
ฝึกฟัง
อืม
สมองกล้ามเนื้อการทรงตัวการเต้นรำนี้ได้หลายอย่างอยู่ได้ออกกำลังกายด้วย
ค่ะ อืม ค่ะน่าสนใจ
ใช่
อา
หัดทำอะไรที่ คุณต้องเพิ่มความเก่งของตัวเองเป็น step ขั้นที่หนึ่งเพิ่มืไป
อ ม
เทควันโดขั้นที่หนึ่งเทควันโดขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่อย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ ก็คือมีเป้าหมายแล้วก็เอาชนะไปเรื่อยๆในแต่ละขั้น
ถูก ใช่ ใช่ให้มันได้มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ up level
up level ถูกต้อง
อา ค่ะ
นั่นคือทิปอันที่หนึ่งทิปอันที่สองต้องรู้จักออกกำลังกายเพราะว่าการกระตุ้นให้ร่างกายได้มีการออกกำลังกายเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดี
ค่ะ ค่ะ
นั่นหมายความว่าหลอดเลือดก็ต้องดี
อืม
ซึ่งการขยายตัวของหลอดเลือดการนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายการทำงานของเซลล์สมองก็ได้อาหารได้ออกซิเจนมาจากหลอดเลือดนอกจากนี้แล้วเนี่ยการที่คุณออกกำลังกายมันเป็นตัวที่ทำให้คุณ ลดความเครียด
ค่ะ
ความเหนื่อยล้าทางด้านจิตใจทั้งหลายแหล่เนี่ยเวลาที่เราออกกำลังกายมันจะลดลง
อื
ไม่ว่าจะแค่การเดินหรือการวิ่งเล็กน้อยแต่ทั้งหมดเหมือนกับเป็นการชาร์จแบตให้กับ
ม
เซลล์สมองของเรา
ค่ะ
อีกอันที่สำคัญคือการนอนหลับ
พักผ่อน
ใช่
อืม
เพราะการนอนหลับเนี่ยเป็นอะไรที่จำเป็นมาก
ค่ะ
ที่จะทำให้สมองเนี่ยมันได้
ฟื้นตัว อ
ถูกมันได้ฟื้นตัวมันืได้ชาร์จแบตมันได้
ม
มีการชาร์จพลังงานเข้าไปในเซลล์คุณแนนลองสังเกตดูวันไหนที่เราหลับสนิท
ค่ะ เราจะสดชื่นเราจะไบรท์จริงหัวแล่น
ตื่นมาใช่เราจะ bright มากเราจะสมอง ใช่แล้วหัวเราจะแล่น
อาวันไหนนอนน้อยจะตื้อๆคิดอะไรไม่ออกอ้อ
ถูกใช่คิดอะไรไม่ออก คุณจะต้องมีสันทนาการอะไรก็ตามที่ทำให้คุณได้หัวเราะ
อ๋อ
การหัวเราะนี่คือยาชนิดหนึ่งเพราะว่าหนึ่งมันช่วยลดความเครียด
ค่ะ ค่ะ
ของร่างกายเวลาที่เราหัวเราะเวลาที่เราอารมณ์ดีมันก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนดีๆออกมา แล้วก็ให้พยายาม checklist ตัวเองว่าตัวเองมีความเครียดอะไรบ้าง
ค่ะ
จัดการกับความเครียด ต้องรู้วิธีจัดการกับความเครียดนอกจากนี้แล้วเราควรจะทำอะไรอีกควรที่จะทานอาหารที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์สมองเขาเรียกกลุ่มอาหารพวกนี้ว่าเป็น
อืม
brain booster diet ก็คือเป็นอาหารที่ boost การทำงานของเซลล์สมอง ที่สำคัญก็คือโอเมก้า 3 โอเมก้า 3เนี่ยมีสารที่ช่วยลดการอักเสบ
อืม
EPA มีสารที่ช่วยในเรื่องของสมองและความจำคือ DHA
ค่ะ
นะถ้าสมมติเราไม่ชอบปลาจริงๆเหม็นกินปลาจริงๆแล้วอาจจะไปทานกลุ่มที่ไม่ใช่ปลาแต่ก็ให้โอเมก้า3เหมือนกันคือกลุ่มถั่ว นะถั่วที่สำคัญก็จะมีถั่ววอลนัท
ค่ะ
นะเมล็ดทานตะวันก็เป็นอีกอาหารหนึ่งที่มีโอเมก้า3นะคะ
โอเมก้า3มาจากปลาถ้าไม่ชอบปลาหลีกไปทานถั่วได้แต่ถ้าไม่ทาน่ทั้งปลาทั้งถั่วทำไงล่ะคะคราวนี้ตายเลย
ถั่วใช คราวนี้ก็ต้องไปอาศัยอาหารเสริมคะแนนมันจะมีอาหารเสริมกลุ่มที่เป็นโอเมก้า
อ๋อ ค่ะ
3แต่ว่าควรจะเลือกโอเมก้า3ที่ช่วยในเรื่องของเซลล์สมอง
ค่ะ
ก็ต้องให้มี DHA สูง
อ
ต้องให้มี
ืม
EPA ในขนาดสูงทานไปแล้วเนี่ยช่วย ในเรื่องของการทำงานของเซลล์ ได้ดีกว่ามันยังมีกลุ่มอาหารบางอย่างอีก คนใต้เนี่ยมาว่าสมองเฉียบคม
ทำไมเขากินอะไรคะคุณหมอ
เขากินขมิ้นไงคุณแนนใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอตัวสารสำคัญนะคือตัวเคอร์คูมิน
ขมิ้นอ๋อ
นับว่าเป็นสารตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของป้องกันความเสื่อมของเซลล์สมอง
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่หมอดื่มบ่อยมากทุกวัน
อ่า
ทุกวัน ชาเขียว
ชาเขียวอื
โพลีฟีนอลในชาเขียวก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยที่ดี
ม ค่ะ ค่ะ
หรือ seaweed คือสาหร่ายทะเล ถ้าเป็นกลุ่มผักก็จะมีพวกผักขมบรอกโคลีเนี่ยฟักทอง
ค่ะ ค่ะ
เม็ดฟักทองถั่วเหลือง แล้วก็อีกอันนึงก็คืออย่าปล่อยให้อ้วนแล้วก็อย่าลืมหลอดเลือด
อืม
ให้หลอดเลือดแข็งแรงนะให้หลอดเลือดมีสุขภาพของหลอดเลือดที่ดีให้สามารถนำออกซิเจนไปได้นำอาหารไปได้
ค่ะ
มันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยซ่อมการบาดเจ็บหรือซ่อมความเสื่อมของเซลล์สมองเนี่ยให้มันแข็งแรงกลับมาได้
นี่ไม่ได้ยากเลย
ไม่ได้ยาก
ค่ะวันนี้เราได้ทราบเคล็ดลับในการชะลอสมองแก่กันไปเรียบร้อย9เทคนิคนำไปทำปฏิบัติตัวกันนะคะสมองของเราจะได้ไม่แก่ก่อนวัยอันควรนะคะและที่สำคัญใครมีปัญหาจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือว่าความสวยความงามปรึกษามาได้เราเปิด Official Line ของทางรายการให้คุณแล้วนะคะมี at sign นำหน้าตามด้วยดร.จุดอัจจิมาสามารถปรึกษาได้นะคะ
จะเอาเรื่องเนี่ยมาทำรายการ
ใช่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยนะคะอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะเอาละวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะก่อนจากการขอบคุณดอกไม้สวยๆที่ช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับเรา2คนทุกสัปดาห์เลยจากแคปซูลฟอริสนะคะจะสังเกตว่าดอกไม้เราไม่เคยสีซีดหรือไม่เคยเหี่ยวเลยสั่งครั้งเดียวอยู่ตลอดกาลเพราะฉะนั้นใครสนใจสั่งได้ทุกโอกาสเลยค่ะขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
contact ให้หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้คุณหมอและแนนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ